สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้ทำตามคำขอของหลายท่านนะครับ อยากจะให้ผมอัปเดตในส่วนของราคา iPhone รุ่นท็อปนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max หลังจากที่ iPhone สิบสี่ มีการเปิดตัวนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูราคาล่าสุดนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max ว่ามีการลดราคาเหลือเท่าไหร่ หรือว่าบางร้านก็มีการขึ้นราคานะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะเลือกเอาร้านที่มีการลดราคามาให้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone 13 Pro Max นะครับโดยส่วนตัว iPhone 13 Pro Max ผมว่าเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อนะครับแล้วก็ยังคุ้มค่าเมื่อเทียบกับ iPhone สิบสี่ นะครับในเรื่องของการใช้งานนั้นก็สามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะครับซึ่งเมื่อเราเทียบในเรื่องของราคานะครับระหว่าง สิบสาม Pro Max แล้วก็ สิบสี่ Pro Max ราคาก็ถือว่าต่างกันเยอะพอสมควรนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านมีงบเท่าไหร่นะครับถ้าอยากจะซื้อเป็นรุ่นใหม่ก็สามารถเลือกเป็น สิบสี่ Pro Max ไปได้เลย แต่ว่าคนที่อยากจะซื้อเป็น สิบสาม Pro Max เดี๋ยวในคลิปนี้มาดูราคาทั้งหมดกันนะครับว่าน่าซื้อไหมหรือว่าเราจะไปซื้อเป็นรุ่นใหม่ดีนะครับเอาล่ะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ iPhone 13 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจัดจำหน่ายโดยทางร้าน Apple มาขายผ่านทาง Lazada นะครับจากราคาปกติ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ก็ลดราคาแล้วนะครับลดเหลือ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมไปถึงก็ยังมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ไปรับส่วนลดเพิ่มได้นะครับราคาก็จะถูกลงไปอีก วิธีการจ่ายเงินเราสามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือน ผ่อนเดือนละ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี ความจุมี สี่ ความจุนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าท่านอยากจะซื้อกดเข้าไปดูรายละเอียด หรือว่าจะกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับร้านนี้ก็ลดราคาเหมือนกันสำหรับ iPhone 13 Pro Max เครื่องโมเดลไทย No Activate นะครับเป็นเครื่องศูนย์ไทยเครื่องใหม่จากราคาปกติ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ก็ลดราคาเหลือ สามหมื่น มื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์มีให้เลือกทั้งหมด สี่ ความจุเลยนะครับสำหรับสีก็มี ห้า สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้เหมือนกัน หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 13 Pro Max ถ้าท่านจะสั่งซื้อจากแอป Lazada นะครับราคาก็จะประมาณนี้แต่บางร้านราคาก็ยังสูงอยู่นะครับซึ่งถ้าท่านชอบหรือว่าสนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าอยากจะซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้เลยไปดูราคากันที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน iPhone 13 Pro Max จัดจำหน่ายโดยร้าน Studio เซเว่น นะครับราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าร้อย บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ถ้าเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ก็ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับวิธีการจัดส่งจัดส่งให้ฟรีในส่วนของการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางหรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สำหรับสีมีเกือบจะครบทุกสีนะครับจะขาดเฉพาะสีเงินเท่านั้นความจุมี สาม ความจุสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนคือได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกอีกร้านหนึ่งจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับมาขายผ่านทางแอป Shopee เหมือนกันสำหรับ iPhone 13 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่าร้านนี้จะมีเฉพาะสีเขียวเท่านั้นมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้นะครับทั้ง หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางหรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับยังไงกดเข้าไปที่ลิงก์ไปสอบถามกันก่อนได้ปิดท้ายกันที่ราคาจากแอป เจ ดี Central นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ iPhone 13 Pro Max ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับจากราคาปกติ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทก็ลดราคาเหลือ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับผ่อนเดือนละ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกอีกร้านหนึ่งเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ iPhone 13 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยจากราคาปกติ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทก็ลดราคาเหลือ สี่หมื่นสองพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับผ่อนเดือนละ สี่พันสองร้อยสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 13 Pro Max จากทางด้านแอป เจ ดี Central นะครับถ้าท่านสนใจอยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปดูกดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ เจ ดี Central ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกันนี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดจาก สาม แอปชื่อดังนะครับ Lazada Shopee แล้วก็ เจ ดี Central สำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro Max นะครับชอบร้านไหนสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับถ้าเราชอบเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง สาม ค่ายมือถือก็มีโปรใหม่ออกมาเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro Max ความจุ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือกสี่สีนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซื้อได้ในราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับจ่าย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ก็รับเครื่องกลับไปใช้งานได้เลย ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นห้าร้อย นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ซึ่งทุกโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบแปด เดือน เราจะต้องใช้จนครบสัญญานะครับถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่สองเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 13 Pro Max ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท แต่ว่าราคานี้เป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะครับถ้าเราสั่งซื้อออนไลน์ก็สามารถรับส่วนลดเพิ่มเติมได้ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งถ้าท่านอยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ True Move H ส่วนโปรเน็ตรายเดือนทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่โปรแรกสำหรับลูกค้าใหม่นะครับท่านที่ไปเปิดเบอร์ใหม่กับทางด้านค่าย True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา สามหมื่นห้าพันหกร้อย บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับโปร หนึ่งสามเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท สัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนทุกโปรนะครับต่อมาก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือนนะครับใช้งานมามากกว่า หนึ่ง ปี แล้วก็ไม่ติดสัญญาซื้อได้ราคา สามหมื่นห้าพันหกร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า คนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ราคา สามหมื่นห้าพันหกร้อย โปรเป็นแบบเดียวกันกับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับส่วนโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ราคา สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับโปร หนึ่งสามเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท สัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนทุกโปรนะครับสุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันสองร้อยสิบ บาท โปร เจ็ดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท สัญญา สิบสอง เดือนทั้ง สอง โปรนะครับส่วนเครื่องเปล่าจากราคาปกติ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย ais นะครับ iPhone สิบสาม Pro Max มีให้เลือกครบทุกสีนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท โปรเน็ตรายเดือนที่น่าสนใจนะครับมาดูกันที่แบบแรกเป็นโปร ais Hot Deal สำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ราคา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ราคา สามหมื่นสอง พันห้าร้อย นะครับรวมไปถึงลูกค้าปัจจุบันของทาง ais ซื้อได้ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเหมือนกัน ค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ หนึ่งพัน บาท ลูกค้าเซเลเนตซื้อได้ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับส่วนแถวด้านล่างเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับโปร ais Best Buy ซื้อได้ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย แบบที่ไม่ติดสัญญาราคาเครื่องเปล่าลดเหลือ สี่หมื่น บาทนะครับส่วนลูกค้าทั่วไปราคาปกติก็ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้ออยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาเลยนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดสำหรับ iPhone 13 Pro Max นะครับเป็นราคาหลังจากที่ iPhone สิบสี่ เปิดตัวนะครับซึ่งราคาโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับมีการลดราคาให้บางร้านท่านชอบของร้านไหนก็ลองเลือกซื้อกันได้นะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ JD Central กดสั่งซื้อกดดูรายละเอียดได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ